สวัสดีค่ะ ฉันครู Sopit Sopit channel จะมาชวนเพื่อนทำมะม่วงเชื่อมแห้งแรกเราจะปอกมะม่วงก่อน ปอกล้างก่อนนะคะ มะม่วงเราปอกล้างสะอาดแบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาฝานค่ะ วิธีการฝานเราจะฝานตามยาวนะคะ และชิ้นต้องไม่บางมากนะคะ ฝานตามรูปนี้เลยค่ะ อันนี้ใหญ่ไปก็แบ่งครึ่ง ตามยาวแบบนี้นะคะ ฝานเสร็จแล้วแบบนี้นะคะ เพื่อนก็แช่น้ำปูนใสเลยนะคะ ท่วมนะคะ แช่ท่วมๆแบบนี้เลยนะคะ จะแช่แบบนี้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เพื่อที่เราทำต่อเขาจะได้ไม่เละค่ะ มะม่วงนะคะ หลังจากที่เราได้แช่น้ำปูนใสเนี่ยนะคะ มาแล้วสองชั่วโมง เราก็จะมาล้างเพื่อนนะคะ มาล้างเพื่อที่จะมาต้มน้ำตาลนะคะ เราจะทำเหมือนกับมะละกอเลยค่ะนะคะ ทำเหมือนมะละกอเลย มาดูขั้นต่อไปนะคะ เราล้างมะม่วงสองสามน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเรียงในหม้อเลยค่ะนะคะ เรียงเพื่อที่จะไม่ให้ปริมาณน้ำมากเกินไปนะคะ มะม่วงนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เราจะใช้น้ำตาลใส่ประมาณสามร้อยกรัมไปก่อนนะคะเพื่อน ประมาณสองทัพพีนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขาไม่เข้มมาก เพื่อที่เนื้อมะม่วงเนี่ยจะได้ดูดน้ำตาลได้นะคะ ถ้าเราใส่เข้ม จะน้ำตาลจะไปรัดเนื้อมะม่วง ใส่เกลือเค็มนิดนึงนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชากว่าๆแล้วเดี๋ยวพอเราแช่นะคะ แล้วก็ชิม ตอนเชื่อมเติมได้นะคะ แบบนี้ก็เติมน้ำให้ท่วม นะคะ เอาแค่ท่วมนะเพื่อนนะ ถ้าเราใส่น้ำก่อนที่จะใส่มะม่วงเนี่ย น้ำอาจจะเยอะเกินนะคะ พอก็ แบบนี้นะคะ เราก็ปิดไฟเลยนะคะ จะแช่แบบไว้แบบนี้นะคะ หนึ่งคืนนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อดีๆนะคะ ให้น้ำตาลเข้าเนื้อ มะม่วงของเรานะคะ เราได้แช่ น้ำตาลไว้หนึ่งคืนนะคะ เราจะมาทำต่อเพื่อให้แห้ง นะคะ ให้เหลือน้ำตาลน้อยที่สุด เราจะเปลี่ยนภาชนะเป็นกระทะนะคะ เพื่อนจะได้เห็นง่ายๆ แล้วก็จะเติมน้ำตาลส่วนที่ขาด เพราะน้ำตาลนี้เราใช้ไปเพียงสามร้อยกรัม เปลี่ยนภาชนะเลยนะเพื่อน เราจะไม่มีการคนนะคะ แต่เราจะแหวกตรงกลางนะคะ นะคะ ทำตรงกลางให้มันว่างๆแบบนี้ เพื่อน้ำเชื่อมราดนะคะ เปิดไฟเลยนะเพื่อน และการเชื่อมต่อนี้เราจะเชื่อมด้วยไฟอ่อนนะคะ นะคะ พยายามราด รอบๆนะคะ จนเขาแห้ง แล้วเราจะไปตากต่อ ตักราดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะ น้ำเชื่อมที่เหลือนี้เราสามารถไปทำต่อได้นะคะ เพราะว่าเรา เวลาเราไปตากนี่เราจะเฉพาะเนื้อชิ้นมะม่วง น้ำเชื่อมจะเหลือ หรือบางคนชอบทาน น้ำหวานเปรี้ยวๆหวานๆก็ นำไปใส่น้ำแข็งทานได้ นะคะ เราจะนำมา ไปตากนะเพื่อน นะคะ หลังจากที่เราพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตากในคอนโดกันนะคะ เราจะใส่คอนโดตากแบบนี้นะคะ เพื่อกันแมลงวันค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง แดดนะคะ มะม่วง แล้วก็เอามาเชื่อม นะคะ แล้วก็ตากแห้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเก็บแล้วค่ะเพื่อน พร้อมเก็บแล้ว ได้แบบนี้นะคะ เนื้อจะฉ่ำๆนะคะ เนื้อจะฉ่ำๆ ที่ทำให้เพื่อนดูในสูตรนี้นะคะ เพื่อต้องการให้ ใครที่มีมะม่วงเยอะๆนะคะ ลองทำถนอมอาหารแล้วก็ทำจำหน่ายได้เลยค่ะ นะคะ รสชาติเขาก็จะเหมือนคล้ายๆมะม่วงกวน นะคะ แต่อันนี้เป็นมะม่วงสด นะคะ เป็นมะม่วงสด ลองทำทานนะคะ หรือทำจำหน่ายได้เลยนะคะ เพราะว่าเก็บได้นานค่ะ นะคะ เก็บได้นาน ยิ่งเรา ตากดีๆนะคะ อันนี้สามแดดนะเพื่อนนะ สามแดด เก็บได้แล้วค่ะ นะคะ เขาจะไม่แห้งนะคะ ไม่ตกทราย เพราะว่าเขามีกรด ในมะม่วงนี่เขาเปรี้ยวนะคะ ฉะนั้นแล้วจะไม่ตกทราย นะคะ พอพร้อมเก็บแบบนี้เราก็เก็บใส่ภาชนะไว้ทานได้เลยค่ะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะคะ ใครมีมะม่วงเยอะๆนะคะ ตามฤดูกาลทำได้เลย นะคะ ใช้มะม่วงแก่ๆสียิ่งสวย น่าทานนะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้ว วิธีการถนอมอาหารมะม่วงของเรา ถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ การแปรรูปผลไม้ต่างๆตามฤดูกาลของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ